กราบนมัสการค่ะปู่
เออเจริญพรเป็นยังไง ปิดเปิดเนาะ
โอ้
โอ้ยโยมเว้ยเป็นยังไงมันของบ่มีหากเนาะ
ไปเล่าอันพัดไอไปเล่าวสามัคคีค่ะเลขปู่ทั้ง8ทั้ง9เลยเมื่อวานนี้เนาะ
เบิ่ง อ่า
จ้ะ มาเบิ้ลให้88ออก11 <laughs> สูตรมาเบิ้ลมันบ่ค่ะปู่เมื่อวานนี้
เออหาเตรียมแล้วบ่
เตรียมแล้วค่ะเดี๋ยวเด้อค่ะปู่
เอาไหม
แต่ว่า ปู่อัน
อืมเอา
เล่าอันคันมันมาเบิ้ลนี่ มันก็สิไปบ่รอดเนาะค่ะปู่เนาะคันเปิ้นเนาะแม่นบ่
แม่นอยู่
แล้วแต่ว่ามันสิเบิ้ลตัวใดแต่ว่ามื้อนี้ก็สิมาเบิ้ลอีกแม่นบ่ค่ะปู่หรือจั่งใด
มันบ่แน่เปิดว่ามื้ออื่นนี่ ปู่เบิ่งเลขนี่เขาแน่นอนว่ะมื้ออื่นนี่เด้
คิดว่าเข้าแน่แล้วแม่นบ่จ้ะ
เขา
จ้ะ
ปู่คิดว่าเขาแล้ว
จ้ะ
เพราะว่ามื้อ วานนี่เก่งผิดนำกับปานนั้น
อืม
เออเก่งผิดก็บ่ผิดดอกผิดตัวเพิ่มมาล่ะแต่ว่าผิดตัวลง
เดี๋ยว
ตัวหนามันลงไป
จ้ะ
ลักต่ำซะนะ
1126เนาะปู่เมื่อวานนี่ออกเนาะข้างล่างออก 11 ไหม
อืม อืม
ปรากฏว่า
เออ
ให้88ออก11เอ้า
แม่น
ก็ถือว่า
ธรรมดามันสิได้ ทำเกมบ่ผิดมันธรรมดามันสิได้62อยู่มันสิตกหลัก6อยู่นะ
จ้ะ
เออ
สาวลาวสามัคคีออก048
มันเลย
8ปูไปลาวสามัคคีบน แล้วก็90ลาวสามัคคีออก9ปูให้9เนาะ ไป9ทั้งบนทั้งล่างเนาะเลขวิ่งไปลาวสามัคคีหมดเลย
แม่น
เอาอันนี้ก็คือผ่านไปเนาะค่ะ เอาไหมเนาะค่ะปู
มันจะเล่าเดี๋ยวนี้ได้คือ เออ
ต่อไปงวดที่8เนาะจ้ะเป็นงวดที่8แล้วเด้อบัด
เอาวันพุธที่25
เดี๋ยวเด้อค่ะปู ปู่บ้านแพง
แม่น
เป็นวันที่25เนาะจ้ะ25 มิยอ68 เนาะลาวพัฒนา
แม่น
ตรงกับวันอังคารนะปูเนาะโอ้ยวันพุธสนอก
ออกสองเทื่อ
วันพุธ
วันพุธ
จ้ะ
วันศีลจำได้วันศีลใหญ่จำได้
อ๋อพรุ่งนี้15ค่ำโอ้
แม่น
วันพระใหญ่แรม15ค่ำ
สิดับ ศีลดับ
ศีลดับดิ ดับมีตัวดับพร้อมที่นอเลขก็ได้
แม่น
จับใส่ดับมีขึ้นมีลง <laughs> โอ้ย
แม่น
ก็ว่าไปเนาะค่ะปู่เนาะ เป็นแนวทางเป็นสูตรคำนวณเนาะค่ะของปู่
แม่น
ปู่บ้านแพง
แม่นเป็นสูตรคำนวณแหละ
โอ้ยกันว่าเขานี้เข้าติดกันเนาะเข้าติดกันมาดีอยู่แต่ว่าช่วงนี้ก็สองงวด สองงวดกับหลุดสองงวดก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะปู่เนาะ
สองงวดแล้ว ลองดูสองงวดแล้ว
จ้ะ
ว่า
คัน
โยมก็
บาดนี้สิเข้าเด้บาดนี้ หลุดแล้วก็สิเข้าเด้บาดนี้แม่นบ่ค่ะปู่
ปู่ว่าสิเข้า
สุเที่ยนี่หลุดเต็มที่มันจักงวดปู่ ที่ผ่านมา
นะ
ปกติมันหลุดคันหลุดนี่หลุดจักงวดมันจังสิเข้าอีกค่ะปู่
สองงวดเท่านั้นล่ะสองงวด
บ่เกินสองงวดบ่ค่ะ
แม่น ลางเทื่อก็งวดหนึ่งสองงวดบ่ฮอดสามเทื่อดอก
โอ
สาม้สี่บ่มี บ่ฮอด
หลุด
มีแต่ ลางเทื่อก็ งวดเว้นงวดนะ
อ๋อตั้งงวดก็เทื่อก็งวดเว้นงวดเนาะแต่ว่านี่หลุดสองงวดระวังเด้อบัดนี้
แม่น
เข้าเต็มๆนี่เนาะค่ะปู่เนาะ
แม่น เต็มที่เต็มที่ก็สองงวด แต่สองงวดแต่ สองงวดนี่มันยังจะถือเลขวิ่งอยู่นะประมาณนี้
<laughs> ก็เขาเลขวินอยู่แม่นบ่
แม่นแม่น
จ้ะ
เลขปู่มันบ่มีเลขวิ่งและเลขปู่ คือเจ้า
เลข งวดว่างันหน่อยๆหน่อยๆหางจ้ะ
โอ้ว่า อีหยังก็เขา
เลขว่าหันก็สี่คู่หนึ่งมันมี26บ่ปู่เลขในชุดคำนวณของปู่ว่าหันไหม
บ่มีบ่มี
บ่มีบ่ค่ะอ๋อ
ปู่ มันสิเอาปู่บ่เก่งผิดแล้วมันสิ เข้า62นะมันสิเป็นหลักหก
จ้ะ
เออก็
อืม
ปู่มันเกินไปนะ7 7โอ้8กับ9เนาะเมื่อกี้นี่เนาะมันธรรมดา6กับ7นะ
จ้ะ ปกติแต้มเดียวเนาะจ้ะอันนี้เป็นสองแต้มก็
แม่น
ให้8กับ9เนาะ
แม่นเอาตัวล่างไป ตัวล่างผิด
จ้ะ
ไปใส่ตัวบนผิดนะ
จ้ะ
บวกกันนะ
ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะปู่ก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาเนาะค่ะแนวทางตัวเลขกันเนาะ
อืม
เอา
อืม
บัดนี้ก็สิไปต่อเนาะค่ะปู่ ไปต่อ
เอา
บัดนี้วิ่งรูดใดค่ะปู่งวดวันที่25
เอ๊ะ วิ่งรูดเจ็ด
โอ้เม็ดเดียวเลยบัดนี้ บนล่าง7เม็ดเดียวบ่ค่ะปู่
เจ็ดเม็ดเดียวบนล่างเลยบนล่างนี้
จ้ะ สามตัวค่ะปู่
สามตัว8 7 7
877ป้า <laughs> อยากเบิ้ลดีนักติ มีอย่างค่ะอย่างอีกค่ะปู่สามตัว
สองตัวพอเอาคู่เดียวละ
อ๋อ
สองตัว77
เท่าใดอีหยังค่ะ
สองตัว77
สองตัว7
70
77แล้วก็ 70จ้ะ
70 กัน87 80
ตัวกันบ่ค่ะปู่
แม่นแม่นตัวกันล่ะ
ตัวกัน
แปด
87
80
แล้วก็ 80 ค่ะ
แม่น เน้น77กับ70เด้อ
เน้นที่ 77 กับ 70 เนาะค่ะปู
แม่นแม่น
เลขหน่อยหางค่ะ
ต้อง ขีดเส้นใต้นั่นแหละ พอละบาดนี้ <laughs> มื้ออื่นน่ะ
<laughs>
70โลดนะ
เนาะหมื่นนี่
บ่ 77 ก็70นี่ล่ะ
<laughs> มันได้ตัวใดคำนวณเน้นๆก็คือ 77 กับ 70 บ่ค่ะปู
แม่นแม่นแม่น
สองตัว
จะใต้เลข
เน้น 77 กับ 70 เนาะค่ะสามตัวก็ 877 เนาะค่ะ
สาม สามบางทีเขาสามตัวหรือสุดนี่มัน
เขาสามตัวมัน
งานเลขงามได้ไหมงานเลขงามมันจะไปแบบนั้นนะคือ
จ้า
เมื่อกี้นี่ก็1126เนาะ
แม่นค่ะปู
เลขนี่โอ้ยเกือบ1 3ตัวอีก
จ้า สามตัวให้877ชุดเดียวนึงเนาะขออีกจักชุดได้เพียงล่ะปู
แม่น ว่าเอาเท่านั้นละ
เนาะเอาเท่านั้นละแม่นบ่
เออ
ก็ถ้าเลขสามตัวก็มี
มันบ่เคยเข้าทาง มัน
870เนาะค่ะปูเนาะ
แม่น
ถ้าเลขสามตัวเบิ่งดีๆคือมี8มี7มี0แค่นั้นเองเนี่ย ถ้า
แม่น
เอาไปจับเอาแต่ว่าเลขที่ปูทำได้วันนี้ก็ วันพุธนี่คือ77กับ70เนาะค่ะปูเนาะ
แม่น
ส่วนตัวกันคือ87กับ80
แม่น
โอ้ย ว่างั้น8 8บ่มาสิมางวดนี้เหรอนะ หรือ
7กับ9
เนาะ
7กับ9เรื่องกิน
แต่ว่า1 กับ0 นั่นน่ะปู1กับ0นี่มาดีแท้ๆดิ1กับ0
ธรรมดาธรรมดาธรรมดามันสิ ฮะ แม่นแม่น
มาดีดีเลขต่ำๆไหม
นี่ต่ำ
คันเบิ้ลก็คือ77แม่นบ่ค่ะปู
ๆแม่นแม่นเบิ่ง77โลด
มั่นใจ
มันบ่
ปูบ่ฝันแน่บ่จ้ะปู
11ละ โอ้ยฝันมันเอาแน่บ่ได้ดอก
บ่
เลขฝันมันเปมันเลขเปแปด หลายตัว
ฝันหลายตัวติก็มาประกอบใส่กับเลขคำนวณไหมค่ะ
บ่
เอาประกอบใส่นำกัน
มันบ่คือเอาคำนวณ
บ่
คำนวณ เลขคำนวณเนี่ยเราเคย เห็นเคยได้เคยหยังมามัน
มีแต่คำนวณ
แน่นอนก็แน่นอนนะนะ
อ๋อมันแน่นอนกว่าความฝันเนาะค่ะปูเนาะ
เออ
จ้ะ
เพราะว่าเราเขาว่าสงสัยนี่ก็ระวัง แน่นอนก็แน่นอนโลดนะ
จ้ะคือส่วนใหญ่คือเข้าแต่เลขสูตรคำนวณเข้าติดกันหลายงวดแล้ว
มาคิดว่า
ของก็หลุด 2งวดเนาะ
แม่น แม่นแม่น
เข้าติด8-9งวดน่ะล่ะจริงๆแล้วก็ได้ก่อนหน้าที่โจจะมาทำคลิปของปู ก็เข้ามาหลายงวดแล้วจังซี่นะพอทำคลิปก็เข้าติดๆกันเนาะค่ะปูเนาะก็เพิ่งมาหลุดนี่แหละ2 งวด
แม่น แม่น ค่อยไปค่อยเบิ่งไปหั่นล่ะเอาว่า
จ้ะ ให้เพิ่นซ่อมเอา
ว่านะ
ซ่อมเอาเด้อ
ของ
FC ซ่อมเบิ่งเนาะ
ไผ ของไผก็ออกหมดล่ะเออ
จ้ะ เป็นแนวทาง
เขา ออกคือกันล่ะ
เป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะปู่เนาะ
แม่นเป็นแนวทางไป
จ้ะพอได้สร้างอันอิหยังก็ได้สร้างอัน
ละนั่น
ศาลา
งานสารพัดเรื่องนี่ล่ะเออ
พอได้เฮ็ดหลังคา
เอกเทพนี่ล่ะ เอกเทพ
จ้ะ ให้แนวทาง
หลังคาได้หลังคา มุงกระเทพมา ไปนั่นล่ะ
พอได้เฮ็ดศาลาการเปลี่ยนนำเพิ่นให้มันแล้วหลังคาก็ได้ทั้งค่าสร้างเนาะค่ะปู่เนาะ
แล้ว แม่น แม่น
ให้แนวทางตัวเลขก็ให้เข้าเด้อเฮงๆแม่นๆเด้องวดนี้ก็ได้ลาวบัดนี้หลุด
อืม
บ่เกิน2งวดปู่ว่า
แม่น
งวดนี้คือหลุด 2งวดแล้วเพราะฉะนั้นงวดที่3นี่ให้ระมัดระวังเด้อ
แม่นล่ะบ่เป็นสองงวดแล้ว
FC ให้เบิ่งเด้อ
ธรรมดามันสิเข้าสามงวดแล้วผิดงวดเดียวมันสิปิ้นเข้ามาเข้าอีกสองงวด แล้วมันสิ ผิดงวดหนึ่งอะนะไปจังซั่นนะ
จ้ะ จ้ะ
บัดนี้มันผิดมาสองงวดแล้วบ่เข้างวดนี้มันก็บ่มีแล้ว <laughs> เท่าเฮ็ดพู้นแล้ว
ไว้ <laughs> อย่าวาจั่งซั้นเนาะ เข้า
ญาติโยม
จ้ะ
ด่าที่พวกเขา
ก็ ผิด ปกติคือหลุดไม่เกิน 2งวดงวดที่3นี่ก็เข้าอีกจั่งซี้แม่นบ่ค่ะปู่
คอยเบิ่งไปล่ะ อืม โอ้ยแม่น
อืม
มักก็ยังเอาเด้อโยมเอ้ยเบิ่งไปไปก็บ่ฮู้เนาะเฮ็ดไปตามสูตรตาม อันนั้นมัน
จ้ะ ชอบก็ตามเนาะปู่เนาะ
ปู่ก็ยัง เออปู่ก็ยังอยากให้เขาอยากให้ถือแหล้วเนาะ
จ้ะ
พอถือเล็กถือน้อยก็อย่าบ่ได้มีเงินใส่เล็กๆน้อยๆไป
จ้ะ
เติมไป
เอา คันซั้นก็ ผู้ใดอยากร่วมบุญร่วมทานกับปู่ก็บ่ถูกเลขถูกเบอร์ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะผู้ใดอยากร่วม
บ่ว่ากัน
เฮ็ด ต่อเติมหลังคาศาลาการเปลี่ยนกับปู่ก็ ติดต่อ ไปหาปู่โดยตรงเลย
เออสาธุ
จ้ะ
สาธุโมทนา
จ้ะ
ไปหามาหยอดมานำหมู่นั้นก็ได้ คือ เจ้าลงหางน้ำหางบัญชีก็ได้เอามาเห็น
ได้จ้ะ
100 200ก็ได้ดอกเออ
จ้ะผู้ละ5ละ10เนาะปู่เนาะไผอยากบุญร่วมบุญร่วมทานมาก็ได้
อ่า แม่น ก็บ่ได้เรียก ร้องต้องการที่สังดอก
จ้ะ
เพราะฉะนั้นนิดน้อยก็ได้
จ้ะ
นะ
บ่ถูกเลขก็เฮ็ดได้เด้อ FC เด้อลางคนก็ว่าบ่ถูกเลขสิเอาเงินไสไปเฮ็ดล่ะ แอดเลยก็สิว่า <laughs> เอาก็บ่เป็นหยังกันเนาะ
ว่าเฮ็ด
บ่อันนั้นก็บ่ได้บังคับ
แล้วก็บ่เป็นหยัง รอไปก่อนฟังไปก่อนนั่นแหละ
จ้ะ
เพิ่นเลขลาวก็เลขใหญ่
จ้ะ <laughs> คันบ่ลาวก็ไปเลขรัฐบาลไทยเนาะค่ะปู่เนาะวิ่งรูดไม่พลาดเนาะ
แม่น เออ อีกอาทิตย์หนึ่งนี่
จ้ะ
แม่นแหละ
ใกล้มื้อใกล้เว็นเข้ามาอีกแล้วเนาะ15 วัน
แม่นแล้วแม่นแล้ว
15 วัน 1รอบ
ตั้งใจเอาบาดนี้ แม่น
รัฐบาลไทย ก็อยู่ดีมีแฮงเนาะค่ะปู่เนาะ กันนั่นก็ให้มีโชคมีลาภนำแน่ เอ้า บาดนี้ก็อวยพรให้เพิ่นถืกเลขลาวแหน่ค่ะปู่
เออ มื้ออื่นเด้อโยมเอ้ย ขอมีโชคมีลาภผู้คน ให้โชคดีช่วยปู่แหน่ เป็นจั่งใดก็ได้ ให้โชคให้หมาน จั่งใดก็มาค้าขึ้น คิดจั่งใดก็หาได้ ตั้งใจเด้อโยมเอ้ย
จ้ะ
สาธุ
สาธุค่ะปู่ค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ เนาะค่ะปู่
สาธุ เจริญ เจริญ เจริญ
จ้า ค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณปู่หลายๆ เนาะค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางให้เอฟซีแฟนช่องของโจพารวยเนาะค่ะ กราบนมัสการค่ะปู่ค่ะ
เออ เจริญ เจริญ
จ้ะ
เจริญสุข จ้ะ รักษาเทวดาคุ้มครองเด้อ ทุกผู้ทุกคน
ค่ะ ค่ะ ก็แนวทางของปู่บ้านแพงเนาะค่ะ หลุดสองงวด แต่ว่างวดที่สามนี่ระวังเด้อเอฟซีเอ้ย เพิ่นว่าบ่เกินสองงวด แนวทางของปู่ลาวพัฒนาเพื่อนบ้านเนาะ แต่เฮ็ดมานี่ เฮ็ดคลิปมานี่ก็เพิ่งหลุดนี่ล่ะค่ะ เพิ่นก็เข้ามาเก้างวดแล้วเนาะ จริงๆ แล้วก็ได้ ทั้งเลขวิ่ง เลขจับคู่ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทาง เป็นสื่อกลางเท่านั้น ไม่ส่งเสริม ไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะ ก็ขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ และเข้ามารับชมเนาะ ผู้ใดมารับชมกดไลค์กดแชร์ให้ ก็ขอให้มีโชคมีลาภมีหมานข้ามโขงไปลาวไปเพื่อนบ้าน ก็ขอให้เฮงให้ปังให้รวยให้เข้าข้ามได้เนาะค่ะ ทุกท่านทุกๆ คนเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ เด้อ คุณพ่อคุณแม่เอ้ย สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ